สวัสดีครับมากันต่อกับการส่องสนามในไทยลีกนะครับ วันนี้เราก็จะมาส่องสนามทีมในไทยลีกสองนะครับ ชื่อว่าทีมขอนแก่น เอฟซี นี่ มีน้องขอมาสาม คนนะครับผม ชื่อก็คือคนแรกน้องประธานนะครับ คนที่สองน้องมอมิก แล้วก็คนที่สามน้องธนพันธ์นะครับผม อยากส่องสนามทีมขอนแก่น เอฟซี เราก็จัดให้นะครับ แล้วก็เข้าเรื่องเลยครับ อ่า search เลย สนาม กีฬาจังหวัด ขอนแก่นนะครับผม ไอ นี่ ขอนแก่นสปอร์ตสเตเดียมนะครับผม มาแล้วเรียบร้อยนะครับ มีจุดที่ น่าสนใจก็จะมีสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็จะมียิมเนเซียมสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่น มีสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ดูจากที่บริเวณมีสามจุดที่ใกล้กับสนามนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องแบบสองมิติ นี่ สนามก็กว้างนะครับผม แล้วก็ ดูแล้วเหมือนจะเป็น อัศจรรย์เป็นวงรีนะครับผม หมายถึงว่า ฝั่งซ้ายนี่เหมือนไม่มีอัศจรรย์นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะ ลองส่องข้างใน ข้างในไม่มี Google Street View อีกแล้ว เป็นจุดอีกแล้วนะครับผม แล้วก็จะมาตรงกลางสนามต่อนะครับ ดูว่าจะอยู่จุดไหน เออ อ่าจริงด้วย ด้านนี้ไม่มีอัศจรรย์นะครับผม เป็นอัศจรรย์แบบว่า ครึ่งวงกลมนะ หลังโกอีกด้านหนึ่งไม่มีอัศจรรย์นะครับ เป็น พื้นที่ว่างไปเลย ตรงมุมที่เป็นอัศจรรย์มีหลังคาก็จะเขียนว่าอบจนะครับผม น่าจะเป็นอบจขอนแก่นหรือเปล่า อัศจรรย์สีเหลืองดำนะ ฝั่งทางนี้ก็ เป็นสีขาวล้วนนะครับผม ยาวสุดมาเลย แล้วฝั่งตรงข้ามที่เป็นอัศจรรย์ไร้ หลังคาก็จะเขียนว่าสนามกีฬา กีฬากลางหรือเปล่า จังหวัดขอนแก่นนะ มองไม่ค่อยชัด หรือว่าสนามกีฬาองค์การอะไรนั่นแหละ ของจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ดูจากป้ายนี่ก็โอ้โหเหมือนจะ เป็นภาพเก่าเหมือนกันนะครับเป็นยามาฮ่าลีกวันอยู่นะเนี่ย เก่าหรือใหม่อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นยามาฮ่าลีกวันนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นไทยลีกหนึ่ง สอง สาม สี่ไปแล้ว นะครับผมแล้วก็ ออกจากจุดนี้ มาดูจุดอื่นบ้างนะจุดข้างสนามนะครับ ดูว่าจะอยู่จุดส่องตรงไหน อ่าภาพชัดขึ้นนะ เออเห็นแล้วชัดเจนนะอันนี้ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเออชัดเจนชัดเจน ชัดเจน บี เอ็น เค เลยทีเดียว เออนี่ภาพชัดมากเลย ด้าน scoreboard ก็ไม่มี อัศจรรย์นะครับผมเป็นพื้นที่ว่างแบบว่า เป็นลู่วิ่งยาวเลย แล้วก็มี อ่าโก โกเอาไว้แข่งแล้วก็โคโกเอาไว้ซ้อมนะครับ แล้วก็มี คนมาออกกำลังกายด้วยนะ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเย็นๆหน่อย เหมือนจะมีนักเตะมาซ้อมด้วยนะครับผมมาเตรียมลูกบอลเรียบร้อยแล้ว เป็นคนออกกำลังกายหรือว่าเจ้าหน้าที่ทีมนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เออ อันนี้ก็มีป้ายแบบ อ๋ออันนี้น่าจะเป็น เก้าอี้สำหรับนักกีฬานะครับผมเขาก็เหมือนว่าเก็บพับไว้นะครับ เดี๋ยวก็มองกับหัวไงวะเนี่ย อันนี้เขียนว่าขอนแก่น เอฟ ซี อันนี้เป็น The T-Rex น่าจะเป็นฉายาของขอนแก่นหรือเปล่า The T-Rex นะครับ T-Rex ก็น่าจะเป็นในตัวไดโนเสาร์อ่ะเออ T-Rex Tyrannosaurus นะครับ ดูจุดนี้สนามสวยมากหญ้าเกรียนเลย ท้องฟ้าก็ดี มาไปต่อ มาจุดอื่นบ้างเมื่อกี้เห็นว่าแวบจุดอัศจรรย์นะครับผม มีไหมไม่มี มาจุดลู่วิ่งดีกว่านี่ จุดลู่วิ่งกันเลยทีเดียว ปรับ จุดลู่วิ่งแต่มาอยู่บนอัศจรรย์อ้าวเข้าไป <laughs> อ่า อันนี้มันเป็นเหมือนคบเพลิงหรือเปล่า ไม่แน่ใจมองไม่เห็นนะครับผม แต่เหมือนเป็นจุดแบบจุดไฟคบเพลิงเลย แล้วก็มาอยู่ตรงมุมสนามเออมุมตรงบนมุมอัศจรรย์พอดีนะครับ ฝั่งที่ไม่มีหลังคานะ บรรยากาศก็น่าจะช่วงบ่ายๆหน่อยนะครับ ส่องได้ประมาณนี้ สนามดูแล้วก็ น่าจะจัดอีเวนต์ได้หลายๆอย่างนะครับ จัดการแข่งขันฟุตบอลก็ได้ แล้วก็จัดกีฬา อะไรอะกีฬากีฬาประเภทลู่นะครับผม อย่างเช่นวิ่ง ร้อยเมตร วิ่งข้ามรั้ว วิ่งห้าสิบเมตร วิ่งสี่ร้อยเมตรอะไรประมาณนี้นะครับ กองเชียร์ก็สามารถมาดูได้ สนามไม่มีเก้าอี้นะครับผม มีอยู่ฝั่งเดียวฝั่งที่มี หลังคานะครับ แต่หลังคาก็มี เป็นบางจุดนะครับผม ไม่ได้มีทุกจุดนะครับ มีแค่จุดเดียว ทางด้านนู้นนะครับผม ออกไปต่อ มีอีกจุดอื่นไหม มาเรามาดูตรงช่วงด้านข้างสนามมาดีกว่า ตรงนี้ก็มีอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้คือจุดไหน จุด ช่วงสามเหลี่ยมพอดี อยู่บริเวณ อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นช่วงธงเสาธงนะครับ บริเวณทางเข้าสนามพอดี บริเวณทางเข้าสนามก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นนักวิ่งเหมือนกัน แล้วก็มีป้าย สถานที่ด้วยนะครับผม สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ หรือก็อบจ.ขอนแก่นนั่นแหละครับผม จุดนี้มีจุดอื่นอีกไหม มีป้ายด้วย สนามกีฬาหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร สนามเทนนิสหนึ่งร้อยสามสิบเมตร สระว่ายน้ำหนึ่งร้อยเมตร นี่ อันนี้ป้าย ซอยนี่มองไม่เห็นแล้วเก่ามาก ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีป้ายเบลอเลย แล้วเราก็ขอจบที่หน้าสนามกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับ หรือว่าสนามเหย้าของทางขอนแก่น เอฟ ซี นะครับ ชื่อเต็มๆว่าสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะเป็นสนามอะไรที่เราจะไปส่องก็คอยติดตามกันต่อนะครับ และคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ เออ เห็นแล้ว ชัดเจนนะอันนี้ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เออ ชัดเจน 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 บี เอ็น เค เลยทีเดียว